Easy Card ร้านเติมเกมราคาถูก สะดวกปลอดภัย รวดเร็วทันใจสำหรับสายกาชา ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ บอกเลย Easy มากสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บยินดีต้อนรับเข้าสู่ TAGs Channel นะครับ
TAGs Channel
แล้ววันนี้เราอยู่ในช่วง
รีวิวหลังเล่นนะครับ
รีวิวหลังเล่นกับเกมอะไรเอ่ยแม็ก
Path of Exile ภาคที่ 2 นะครับผม
โอ้โห เรียกได้ว่าตั้งแต่เราไลฟ์เล่นไปนะ
ใช่
กระแส Path of Exile 2 มีแต่ขึ้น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 
มาแรงมาก ถูกต้อง
โอ้โห
เรียกได้ว่าทีมงานก็ติดกันงอมแงมอยู่เหมือนกันนะครับ
ครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าผมกับแม็กเล่นจบ Act 3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลยรีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะว่า
เรียบร้อย นะครับ รีวิวให้เพื่อนๆดูก่อน
ความคุ้มค่าระบบ gameplay อะไรที่มันแตกต่าง รอบนี้จะพูดกันได้แบบเต็มที่ละนะครับผม
ถูกต้อง จุกๆไปเลยนะครับสำหรับตัว Path of Exile นะครับ
ใช่นะครับอ่ะแต่ก่อนจะไปก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้พวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ
ครับผม
ส่วนใครที่ไม่อยากซื้อ Early Access แพงๆ หรือหาวิธีกำลังเติมอยู่ก็ฝากลิงก์ด้านล่างของ Easy Card ไว้ด้วยนะครับอย่าลืมไปหวดกันได้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับผม
อ่ะ
มา
ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าแม็กก็จะเนื้อเรื่องคงไม่ได้ต่างจากตอนคุยกับลุยมางั้นเอาแค่คร่าวๆให้คนดูฟังดีกว่าแม็กเป็นไงบ้าง
ได้เลยครับ ก็เนื้อเรื่องนะครับของภาค Path of Exile ภาคที่ 2 นี้นะครับ ก็คือจะเป็นเรื่องของการทำสคริปต์มาจากตอนภาคแรกนะครับ 20 ปีนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวหลังจากที่
อืม อืม
ตัวบอสของภาคแรกเนี่ยโดนปราบอะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วมาภาคนี้มันดันมีเป็นเหมือนตัวเมล็ดพันธุ์แห่งอสูรเนี่ย
อืม อ่า
มันตื่นขึ้นมานู่นนี่นั่นพอดีนะครับ เราก็เลยได้รับบทเป็นผู้กล้านะในการที่จะไปเหมือนแบบ ไขแบบไปปราบอะไรแบบ feel ประมาณนี้นะครับผมก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบ
ไปปราบ ไปปราบ
feel คล้ายๆกันครับเนื้อเรื่องมันจะเป็น feel มีความเป็นแบบ dark fantasy มีความเป็นแอคชั่นแล้วก็มีความเป็นประจนภัยไปในตัวนะครับก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับเพราะบอกตรงว่าเนื้อเรื่องอ่ะถ้าเป็นเนื้อเรื่องแบบเชิงลึกจริงๆอ่ะผมก็ยังอ่านแบบกูก็ยังไม่ได้อ่านถึงอ่ะ
อืม อืม เพราะว่าจริงๆจริงๆกะว่าเนื้อเรื่องเชิงลึกอาจจะรอให้ครบตัวเกมเต็ม
เพราะว่า ถูก
ที่ปลดหมดทุก act ตรงนั้นมันจะเห็นภาพและเข้าใจได้มากกว่าเพราะตอนนี้มันยังเปิดมาไม่เยอะมากอะเนอะ
แล้วค่อยเสพทีเดียว ถูกต้องครับ ใช่มันเปิดมาแค่3
อืม
act เองครับ3 act จากรู้สึกว่าทั้งหมดอ่ะจะมีทั้งหมด7 act 6 ถึง 7 act ประมาณนี้นะครับแล้วก็จะจบเรื่องแล้วแต่ตอนนี้คือเขาปล่อยมาให้เล่นแค่3 นะครับมันก็ครึ่งนึงอ่ะ
อืม โอเค อืม โอเคแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไรแหละ
ประมาณนี้นะครับ
แต่หลังจากที่ลองนะนอกจากส่วนเนื้อเรื่องคิดว่าสิ่งที่ทุกคนอยากรู้จริงๆอาจจะเป็นในส่วนของอาชีพหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับ
ทีนี้แหละเราไปตำกันมาแล้วซัดกันมาแล้ว6อาชีพบอกดีว่าชอบอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยอธิบายเป็นอันๆ
บอกก่อนเลยนะว่าตอนเกมนี้ first impression แรกเลยนะคือการเลือกตัวละครเกมนี้ทำเรียกได้ว่าตอนแรกคือประทับใจมากมี ให้ความเกี่ยวกับความ dark fantasy ได้ก็คือมี6ตัวละครเรียงกัน 6อาชีพ
อ่า
เราเลือกตัวไหนอีก6อีก5ตัวตาย โคตรชอบเลย
นึกออกเนี่ย
ก็คือจะเป็นฉากโดนแขวนคอนะครับแล้วก็ตัวละครที่เราเลือกเนี่ยจะเชือกขาดแล้วเราก็จะหนีออกไปได้นะครับเพื่อที่จะเหมือนแบบ
เออ
มา มาฆ่าแบบปีศาจต่อไปนู่นนี่นั่นอะไรนะครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับซึ่งในเวอร์ชัน
อืมอืม
Early Access นะครับจะมีให้เลือกตอนแรกนะทั้งหมด 6 อาชีพ 6 ตัวละครนะครับผมแล้วก็จะแบ่งย่อยไปอีก
อืม
12 อาชีพแยกนะครับผมก็คือจะเป็น1
อืม
สายคือ 1 2 อาชีพประมาณนี้นะครับผมแต่ในเวอร์ชันตัวเกมจริงอ่ะน่าจะมีถึง 3น่าจะมีถึง
อ่า
3 แต่ยังเป็นอาชีพอ่ะยังเป็น6คลาสเท่าเดิมอยู่
โอเคโอเคเข้าใจ
ประมาณนั้นก็เลยจะมีรวมๆแล้วอยู่ที่ประมาณสัก 18 อาชีพ
อืม
ประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวมารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่ที่กำลังคิดจะซื้อหรือว่าผู้เล่นเก่า
อืม
ของ Path of Exile 1มาเนี่ยเรากำลังคิดอยู่ว่าจะเล่นตอนนี้เลยดีไหมนะครับผมก็อาชีพแรกนะครับก็คือจะเป็น
เล่นตัวไหนดี
Ranger นะครับผมอาชีพย่อยก็จะเป็น Dead Eye Dead Eye ก็จะเป็นเหมือนสายที่เน้นยิงธนู ยิงเน้นแบบ
อืม
projectile เยอะๆหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับก็คือจะเป็น Dead Eye ต่อไปก็คือเป็น
ครับ
Pathfinder นะครับผม Pathfinder จะเป็นง่ายๆคือธนูพิษ
อ่า
feel นี้เลยเน้นการใช้พิษนู่นนี่นั่นซึ่ง
<laughs> สมเป็น Ranger
ภาคนี้เรียกได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะกิมมิคของพิษอะ ลูกเล่นค่อนข้างหลากหลาย สามารถไป adapt ใช้กับ skill อื่นๆได้ อย่างเช่นภาคนี้นะครับการใช้พิษไปก่อนแล้วใช้ไฟตาม
อืม
damage มันจะมี damage เสริม
อ่า
มันจะมีกิมมิคอะไรพวกนี้ครับซึ่งเราสามารถที่จะเอาไป adapt กันเอาได้นะครับ
ไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งแล้วแต่เป็นหนึ่งคูณเข้าไปอีก
ใช่เพราะว่าก็จะมีบางสายที่เขาเล่นกันอย่างนี้อยู่เหมือนกันคืออย่างปืนระเบิดอย่างเงี้ยคือเขาอาจจะยิงเป็นปืนพิษไปก่อนแล้วค่อยยิงปืนระเบิดตามมันจะได้ damage แบบตุ้มตำตุ้มตำเลยนะครับผมแล้วก็อาชีพที่ 2นะครับ
อ่า ครับผม มอง
Monk นะครับผม Monk ก็จะเป็นพระนักรบนะครับเน้นการใช้แบบ
พระ
combo ท่า skill ท่านู่นนี่นั่นนะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 สายอาชีพนะครับก็คือจะเป็น Invoker นะครับผมกับ
อืม
Acolyte
ชัดเจน
Invoker ใช่ Invoker ก็คือจะเป็นนักรบแบบ พระสงฆ์ธาตุเลย
เป็น element
element จ๋าๆเลย
เป็น element เลย
ใช่ส่วน Acolyte เนี่ยก็จะเป็นธาตุเหมือนกันแต่จะเป็นธาตุ Chaos
ธาตุใช่
จะเป็นธาตุ Chaos ธาตุแบบ มนต์ดำเราแบบ feel ประมาณนี้ feel ประมาณนั้นนะครับอาชีพที่3นะครับจะเป็น
มนต์ดำมนต์ดำ ครับ
Mercenary นะครับเป็นอาชีพใหม่ของในภาคนี้
อืม ผมเองผมเอง
นะฮะจะเป็นอาชีพใหม่ด้วยแล้วก็จะเป็นอาวุธใหม่ด้วยก็คือหน้าไม้นะครับผม
ครับหน้าไม้นะฮะ
อาชีพแยกออกไปจะเป็น Witch Hunter นะครับผมกับอีกอาชีพหนึ่งนี้น่าสนใจมากก็คือ
อืม
Gemling นะครับผม Gemling จะเป็นสายที่เราจะเน้นใช้ gem
อืม
พัฒนา gem อย่างเช่นตัวอาชีพนี้ก็คือจะเพิ่มเลเวล gem ทันทีนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม
อืม
อาชีพที่4นะครับผมก็คือจะเป็นในส่วนของ Warrior
Warrior นะฮะ
ใช่แล้วนะครับ Warrior ก็จะเป็นอยู่ในส่วนของอาชีพแยกก็จะเป็น Titan นะครับผมกับ Warbringer Titan ก็จะเป็นอาชีพที่จะเน้นค่า
อืม
stun นะครับส่วน Warbringer ก็ตามชื่อเลยคือ
อืม
Warbringer
วอ
แต่ก็จะเน้นเป็นเน้นหวดเน้นเรียกใช้โทเทมเน้นระเบิดศพนู่นนี่นั่นนะครับก็คือจะเป็นอาชีพ
หวด อืม
Warrior นะครับผม
ครับผม
ต่อไปเป็นอาชีพ Witch นะครับผม Witch ก็จะแบ่งออกเป็น Blood Magic นะครับผมกับ
อืม
Infernalist นะครับผม Blood Mage ก็คือจะเป็นสาย
ใช้เลือด
พ่อมดใช้เลือดแรกใช้เลือดแรกนู่นนี่เลยส่วน
อ่า
Infernalist เนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนแปลงร่าง เป็นเวทไฟแล้วก็จะแปลงร่างเป็น demon ได้นู่นนี่นั่นได้นะครับประมาณนี้
อืมก็น่าสนใจนะตอนนี้ยังไม่ได้เล่น
ใช่ ส่วนอาชีพสุดท้ายเลยนะครับก็คือ Sorcerer นะครับ Sorcerer ก็คือจะตรงตัวเลยนะครับจะแบ่งออกเป็น2คลาสเหมือนกันคลาสแรกอาจจะเป็นคลาสที่เน้นพลังเน้นแบบเวทธาตุเลย
เวทธาตุ
เวทธาตุจ๋าๆเลยส่วนอันนึงอ่ะก็คือจะเป็นเน้นเวทน้ำแข็งนะครับเน้นเวทน้ำแข็งกับเวทแบบเชิงแบบหยุดเวลา
อ่า
อันนี้ก็คือ recap สั้นๆนะครับสำหรับ
หลากหลายหลากหลาย
ในส่วนของอาชีพซึ่งพอหมดจาก Early Access แล้วปล่อยตัวเกมเต็มเนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีเพิ่มขึ้นมาอีก
ให้ได้
นะครับ
ไปเลือกเล่นกันอีก
ใช่ให้ไปได้เลือกเล่นกันอีกรวมถึงอาวุธใหม่ด้วยนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ
ระบบคลาสนะระบบคลาส
รีวิวสั้นๆระบบคลาสนะครับผม
นอกจากคลาสหลังจากคลาสแล้วเนี่ยมันจะมาถึงจุดที่เป็นไฮไลท์จริงๆแล้วคือ gameplay ความแตกต่างระหว่างภาคแรกกับภาค2เนี่ยมากไหม
พอสมควร
เนอะรู้สึกว่าพอสมควรเอาเรื่องเลยนะ
เรียกว่ามันยังอยู่ในธีมเดิม
อืม
ยังมีความรู้สึกเดิมๆอยู่แต่เหมือนถูก improve อะไรหลายๆอย่างให้มันเล่นง่ายขึ้น
อ่า
ให้มันมีความแบบ quality of life ให้ดีขึ้นแล้วก็ดีต่อผู้เล่นใหม่ก็ง่ายๆคือเป็นหนึ่งเกมที่ผู้เล่นใหม่ที่ไม่เคยเล่นภาคแรกมาเลยเนี่ย
อ่า ก็สามารถเล่นได้
เล่นได้เลยเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องเข้าใจยากเนื้อเรื่องก็อย่างที่บอกกันเนื้อเรื่องมันไม่ได้ต่อกันขนาดนั้นนะครับก็สามารถเล่นได้นะครับซึ่งในภาคนี้ที่เขา
ใช่ครับ อืม อืม
improve เข้ามานะครับอย่างแรกเลยก็คือระบบควบคุมนะครับผมเกมนี้จะใช้ได้2ระบบก็คือจะใช้เมาส์ก็ได้เมาส์คลิกเหมือนไดโบคลิกคลิกเดินคลิกเดินคลิกเดินกับอีกระบบหนึ่งก็คือ WASD
อืมใช้ control board ได้ครับ
นะครับผมใช่เขา control board ได้ซึ่งจากประสบการณ์มาแล้วอ่ะทั้งที่เล่นภาคหนึ่งมาเล่นไดโบมาพอมันมีระบบ WASD มาเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือน เป็นเกมแอคชั่นมากขึ้น
อ่า
เหมือนเป็นแอคชั่นแต่เป็นมุมมองแบบมุมมองบน
มุมมอง มุมมองด้านบนนะ
ซึ่งก็ถือว่าสนุกดีนะถือว่าเกมทำออกมาได้ดีเพราะว่าเราจะไม่เมื่อยนิ้ว <laughs> เพราะถ้าเรากดเดินเนี่ยเราจะเหมือนแบบต้องคลิกตลอดเวลาไงคลิกเดินตลอดคลิกขวายิงใช้
นึกออกนึกออก
skill ตลอดแต่ตัวเนี้ยก็คือจะ WASD เลย
WASD มันก็เข้าใจง่ายแหละสำหรับผู้เล่น
ใช่แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องเติมยาบางทีเหมือนแบบถ้าเร็วมากๆแบบโดนมอนลุมเยอะๆอย่างเงี้ยเราบางมือรวนเหมือนกันก็มีอะไรเงี้ย
อืม เป็นความถนัดของแต่ละคนแหละบางคนนะชอบเล่นใน
ใช่
PC บางคนชอบเล่นในคอนโซลเหมือนเราเล่น
ใช่
Diablo มันก็เล่นได้ทั้งสองอันเนี่ยมันก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละแพลตฟอร์ม
แต่ก็ต่อจอยเล่นได้เหมือนกันนะสมมติว่าเพื่อนๆเล่นในคอมแล้วอยากแบบถนัดจอยมากกว่าเงี้ยก็สามารถต่อจอยเล่นได้เหมือนกันนะครับผม
ครับผม ก็ต่อได้ครับ อืมครับ
อันนี้ก็จะเป็นระบบของการ
คอนโทรคอนโทร
เคลื่อนที่ control คร่าวๆนะครับมาดูต่อไปในส่วนของเรื่องแผนที่เรื่อง map กันบ้างนะครับเรื่อง
อืม
map บอกเลยว่าใน Path of Exile 2 โคตรใหญ่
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 ใหญ่มาก
ใหญ่มากใหญ่มากแต่ก็คือเหมือนคือตัวเกมอ่ะมันเหมือนออกแบบมาให้เราสำรวจให้ครบ
อยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
เน้นเลยว่าควรสำรวจให้ครบเพราะว่า เหมือน โอเคบางทีเราเดินไปใช่ไหมเรารู้แล้วตรงเนี้ยมันเป็นทางไปต่อแต่คือแบบไอ้เหี้ยแม่
ย้อนไปสักนิดย้อนไปสักนิดถ้าเงามันยังดำๆอยู่แล้วก็
ง มันจะคาใจแล้วค
ไปเปิดมันซะหน่อยื
ออย่างภาคก่อนๆภาคก่อนๆหรือไดโบเองก็ตามอ่ะมันจะยังมีความว่าเหมือนแบบไม่เป็นไรเราเจอทางไป quest ต่อแหละเราอยากรีบไปต่ออะไรเงี้ยแต่ภาคเนี้ยมันจะเขาจะใส่กิมมิคทุกแบบมาเขาจะใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆเข้ามา
อืม อืม
เช่นเป็น item แอบหรือว่าจะเป็น
อ่
บอสแฝง บอสเล็กๆน้อยๆภายในเกมที่มันอาจจะแบบมีโอกาสที่จะ
ใช่ครับ
drop item สำคัญอะไรอย่างเงี้ย
drop item แล้วรู้สึกว่าเวลาพวกนี้เวลาเราไปเจอมันจะไม่ได้ถึงกับถ้ามันจะบอกว่ามันไม่ได้ item สำคัญหรอก
อืม
เพราะ item อ่ะคนก็จะมองว่ามันสามารถข้ามไปเอาตัวหน้าที่เก่งกว่าแต่บางทีมัน
อ่า
drop gem
ใช่
มัน drop gem มัน drop rune ที่เอาไว้ up skill เพิ่มเนี่ยไอ้พวกนี้สำคัญมาก
อืม ถูกต้องครับ
อืม
แล้วมันยังมีในเรื่องของของส้มอีกอะไรอย่างเงี้ยของส้มคือของส้มต้นเกมมันก็
ปกติปกติ
drop ไงแล้วก็คือของสองไอของส้มบางอันอ่ะของ Legendary บางอันนะครับมันก็จะเป็น stat มันอ่ะคือสามารถใช้ได้ยาวอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเป็นไฟบังคับนิดนึงว่าเพื่อนๆที่จะต้องเล่นให้จบ
ยาวอ่ะ ครับผม อืม อืม
นะครับแต่ก็อาจจะมีติบ้างนิดนึงนะครับคือ ของอย่างคือตอนกูเล่นอย่างเงี้ยจะ AFK บ่อยบางทีเหมือนแบบเราต้องแบบเล่นเสร็จปุ๊บใช่ไหม
อ๋อ
warp กลับเมืองก่อน warp กลับเมืองกูโดนตีตายใช่ไหม warp กลับเมืองเสร็จปุ๊บเราก็จะมี portal ฟ้าอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
warp กลับเมืองเสร็จปั๊บเราก็ไปทำธุระกลับมาเสร็จปุ๊บ
เข้าไปปุ๊บ
เข้า warp ฟ้าไม่ได้
อ่า
พอเข้า warp ฟ้าไม่ได้อ้าวทำไงอะ
เดินว้าไป
warp ไป
map refresh
refresh ใหม่เรียบร้อย
เริ่มใหม่ครับ
เดินใหม่ครับแล้วบอกเลยว่ามันเกมนี้มันไม่ใช่ว่าจากจุด A ไปจุด B
มันเปลี่ยน
มันเปลี่ยนไม่เท่าไหร่มอนไม่รีด้วย
monster ของเกมนี้ก็ต้องเป็นอีกสิ่งที่ผู้เขารู้สึกว่า monster ในด่านค่อนข้างมีความทนทานสูง
ถูกครับผมมันอาจจะไม่ก็ตามเลเวลแหละมันก็คือตามเลเวลของเรานะครับมันจะมีความเยอะคือตามสไตล์เกมแนวนี้นะครับ
อืม ถึกแหละถึกแหละ ต้องเยอะอยู่แล้ว
มันจะเน้นเยอะเน้นเยอะเน้นแล้วก็จะมีแจมแจมพวกตัวเก่งๆมาบ้างนะครับพอเหมือนมอนเล่นภาคนี้เขาเริ่มใส่ของความเป็นเหมือน
ใช่
action RPG มาอยู่แล้วถูกไหมครับแล้วก็จะมีความเป็น
อืม
Souls-like เข้ามาด้วย
นิดนึงนิดนึง
มีการกลิ้งหลบมีอะไรอย่างนี้นะครับทำให้เราไม่ใช่ว่าเหมือนเดินเดินใน map แล้วสาด skill สาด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 อย่างเดียวได้อะไรเงี้ยเราจะต้องมีแบบดู
แล้วก็ปล่อย skill โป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  คือ
movement
อืม
ทั้งต้องจำด้วยว่า monster แต่ละตัวที่อยู่ในด่านเนี่ยบางตัวมันจะมีบางตัวที่มันตีไกลๆแล้วแม่งเสือกตีหนักอีกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ต้องคอยสังเกต
ใช่เราแทบจะต้องจำ movement ของ skill ของ monster ในด่านด้วยอะไรเงี้ย
ถูก แต่เวลาเล่นแรกๆทุกคนอาจจะยังเหมือนแบบไม่ได้โฟกัสตรงนี้มากค่อยๆเล่นก็ปล่อยๆไปก่อนแต่มันจะเริ่มเห็นชัดเวลาทุกคนได้เข้าฉาก
อืม
boss fight
ถูกต้อง
ฉาก boss fight เนี่ยทุกคนจะต้องรู้สึกแปลกๆแล้วว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แบบ
มันแม่งแม่งละ
มันแบ่งๆละไม่ใช่แบบยิงยิงปล่อยปล่อยยิงยิงปล่อยปล่อยแล้วฆ่าได้ตายนะครับบอกเลย
ตาย
นะครับ
ก็ถือว่าใน monster ในด่านนะครับก็จะมีแบ่งออกไปก็เป็น monster กิกกี้บ้างเป็นพวก monster ชื่อขาวนะครับแล้วก็จะเป็น monster ชื่อฟ้านี่ก็คือจะเก่งขึ้นมาหน่อยแต่ item ก็
อืม ครับ ใช่
ลกเหมือนเดิม
<laughs>
<laughs> แล้วก็จะมี monster ทอง
อ่า
monster ทองนี่ก็จะเริ่มมีของให้ชุ่มชื้นหัวใจหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะเป็นพวกบอสเลยนะครับพวกบอสก็จะเป็นพวกแบบหลอดเลือดยาวๆอยู่ขึ้นมาด้านบนเลยนะครับก็จะเป็นอยู่
แต่ถึกละ ครับผม อืม
feel ประมาณนี้นะสำหรับ monster ในด่านซึ่งมีเยอะแล้ว
อืม
mechanic การกลิ้งของเกมนี้บอกเลยว่า เรา ต้องกะจังหวะดีๆต้องกะจังหวะดีๆเลยเพราะว่า
อืม
monster เวลามันกลูกันเข้ามาเนี่ยบอกเลยว่าม่องเพราะ monster กิกกี้บ่อยอยู่เหมือนกัน
มันเขาเรียกนะด้วยความที่มันเป็นเหมือนกึ่งเพิ่มความไม่ยากจะแบ่งที่แม็กบอกจะเป็นกึ่ง
ใช่
Souls-like ก็ได้แต่มุมมองมันไม่ใช่แบบ Souls-like ไง
ถูกต้อง
ถ้าเราถอยปกติเราเล่น Souls ใช่ไหมเรากด O เพื่อ dodge ออกมามันเป็นการทิ้งระยะห่างจากตัวบอสเนี่ยแต่ไอ้บอสตัวเนี้ยมันเป็นแบบพวกเกมแบบมุมมองด้านสูงมุมมองสูงอ่ะ
อืม อืม
มันยิง AOE สาดมาโป้งเรากลิ้งไปเราเดี้ยงเลยแล้วมอนแม่งกรูอยู่เป็นรอบๆอีก
ถูก
ต้องวางแบบวาง
ก็
position นิดนึงนะในการเล่น
ต้องวางใช่ก็คือแทบจะเหมือนแบบ คือเกมนี้โดนมอนลุมอ่ะเวลาโดนมอนลุมอ่ะเรากดเขาเรียกว่าอะไรนะเราเดินหนีออกมาไม่ได้ไง
มันติด
เรากลิ้งออกมาก็ไม่ได้ก็คือจะติดฉะนั้นก็
ต้องพยายามแบบเหมือนแบบเว้นระยะนิดนึง
เว้นระยะแล้วก็เคลียร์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 ก็คือ จะบอกว่าเป็นเกมที่ถอดสมองเล่น ไม่ได้ไหมก็คือใช่แหละมันถอดสมองเล่นไม่ได้เลยนะครับผม
อาจจะได้ประมาณนึงแต่พอถึงบอสหรือจุดที่มอนมันเก่งก็ต้องตั้งใจเล่นนิดหน่อย
กูตอนกูเล่น
ต้องตั้งใจเล่นเลยแหละ
นี่คือตั้งใจเล่นเลยนะ
ต้องตั้งใจเล่นเลยแหละ
<laughs> เพราะว่ามอนใน map นี้ยิ่งเป็น map ที่เป็นแบบ map ใหม่ๆที่เรายังไม่เคยเปิดไปเนี่ย
อ่า
monster แต่ละตัวคือเราไม่รู้เลยไงว่าเราจะเจอกับอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ
นึกออกนึกออก นึกออกนึกออก
ก็นี่ก็จะเป็น monster ในด่านนะครับก็เรียกได้ว่าออกมาให้บีบหัวใจกันเรื่อยๆนะครับ
ครับผม
มาในส่วนของ boss fight นะครับที่ประทับใจมากบอกเลยว่าตอนเล่นครั้งแรกแล้วก็เจอบอสมาแบบหลายๆตัวมาเนี่ยประทับใจแทบทุกตัวเลย
อืม อืม
mechanic แต่ละตัวคือแตกต่างกันหมดถ้า skill หรือว่า อะไรต่างๆทำให้เราเหมือนแบบ ตื่นเต้นตลอดเวลา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
แต่คือเกมอ่ะอย่างที่บอกครับมันมีความผสมแบบ souls-like เข้าไปนิดนึงก็คือ มันจะไม่ง่าย แต่คือเกมอ่ะมันก็จะไม่ได้ยาก
อืม
คือถ้าสมมุติว่าเราดู moveset ดีๆ จำแบบเล่นกับมันแบบแค่แบบ 3-4 รอบอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือผ่านได้แล้ว
แต่ถ้าไม่ไหวก็ย้อนไปฟาร์มได้ไหม
ว่าไม่ไหวย้อนไปฟาร์มได้เพราะจะมีบางเคสเหมือนกันที่ว่าเราเหมือนเนื้อเรื่องไปไวเกินไม่ได้แวะฟาร์มของหรือว่าไม่ได้แวะฟาร์มเลเวลอย่างเงี้ยตอนไปเจอบอสก็หนักหนาสาหัสอยู่เหมือนกันแต่ก็
อืม อืมอืม
พอไหวอยู่ <laughs>
กลายเป็นเกมเน้นฝีมือเฉย
มันคือใช่มันเหมือนแบบถอดสมองเล่นไม่ได้เวลาเจอบอสนี่ก็คือยิ่งไม่ได้เลยแต่ก็คือแบบ ถือว่าท้าทายดีครับบอสก็แต่ละตัวก็คือมี phase 2บางตัวตีจะตายแล้วเลือดเต็มใหม่เปลี่ยนร่างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ท้าทายเป็นหนึ่งเกมที่
อื ม เอาเรื่องเอาเรื่อง
ถือว่าทำ boss fight ออกมาได้ดูดีเลยและแต่ละตัวก็คือแบบมีเรียกในสิ่งที่เรียกว่าแบบเนื้อเรื่องของมันอะเนื้อเรื่องของเกมก็คือแบบมีความ dark มีความอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็ทำให้แบบยิ่งเล่นสนุกเข้าไปใหญ่นะครับผม
อืม
มาในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของที่ภาคนี้เขาทำไว้แล้วซึ่งผมรู้สึกว่าเล่นมาแล้วรู้สึกว่าโอเคก็เรื่องของ quality of life
อ่า
ภายในเกมนะครับผม
ครับผม
อย่างแรกเลยก็คือเราจะไม่ต้องเสีย คัมภีร์ใน การสแกน item ป่ะ
มี
หมายถึงว่า เราไม่ต้องเสียไง
อ๋อ
คือปกติแล้วอ่ะเราจะได้เป็น item ชิ้นหนึ่งมาที่ยังไม่ได้ตรวจสอบ
ใช่ใช่
ถ้าเราจะใช้มันหรือว่าจะดู stat มันเราต้องใช้คัมภีร์ในการตรวจสอบใช่ไหมครับแต่ตอนภาคเนี้ย
อ่า
เราดันมี NPC ตัวหนึ่งซึ่งเราพอกดคุยปุ๊บมันจะสแกนทุกอย่างใน
อ๋อ
item ให้เราหมดให้หมดเลย
นึกออกนึกออกนึกออก
feel ประมาณนี้คือทำให้ไม่เปลืองอย่างแรกเลยนะครับไม่เปลืองแล้วก็ไม่ต้องมานั่งคลิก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 
แต่ถ้าใครอยากใช้คัมภีร์มันก็ยังใช้ได้
ใช้ได้มันเก็บไว้
ในตัวมันยังมีอยู่
spare บางทีเหมือนแบบเราพกคัมภีร์ติดตัวไว้เหมือนแบบ
อยากรีบดูอ่ะ
บางทีเหมือนแบบเราฟาร์มอยู่ใน map ไงเราจะได้ดูเลยไงว่าแบบ item นี้มันแบบสำคัญไหมไม่สำคัญเราจะได้โยนทิ้งอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งการ
จะได้โยนทิ้งไป
เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรการแบบสแกน item ก่อน ก็ดีมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมันจะทำให้สินค้านั้นนะขายได้ราคาขึ้น
ใช่เหมือนเราดูเหมือนเราเขาเรียกอะไรนะเลือก
นะครับ
item อ่ะมันก็เหมือนเลือกอ่ะของไม่ดีจะได้ไม่ต้องให้มันลกสล็อตนะทุกคน
ใช่ ถูกต้องนะครับผมมาอย่างต่อไปนะครับที่ถือว่า
อืม
ดีมากๆจากภาคแรกนะครับก็ในเรื่องส่วนของ skill tree นะครับผม
อือหือสุดยอดอันนี้
skill tree ที่แสนยุบยับนะครับ
สุดยอดมาก
ใช่คือภาคแรกเนี่ยเวลาเราอัพไปถึงเราอัพไปแบบสมมุติเราเล่นเลเวลแบบเยอะๆไปแล้วอย่างเงี้ยไอ้สายนี้เราก็จะระโยงระยางเลยใช่ไหมแล้วถ้าสมมุติว่าไอ้เหี้ยอัพผิด
ใช่ ทำไงอ่ะ
ตั้งแต่กลางทางเลย ทำไงพี่
อืม
ถ้าอย่างภาคหนึ่งก็คือเขาจะมีเป็น item ในการใช้รีแต่รีนี่ก็คือรีหมดเลย
โละทั้งกระดานแล้วเริ่มใหม่นะอืม
โละทั้งกระดานแล้วก็นั่ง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 ไล่สายใหม่นะครับผมแต่ในภาคนี้นะครับก็คือทีมงานเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าตั้งแต่ก่อนเกมเปิดแล้วว่าเหมือนแบบโอเคภาคนี้ไม่ต้องมีใช้
อืม
item แล้ว
ไม่ต้องเริ่มมาตั้งแต่แรกนะ
ใช้เงิน แก้ปัญหาเลยแต่เป็นเงินในเกมนะ
อ่า เข้าใจเข้าใจ
ก็ประมาณว่าเหมือนแบบกดรีอันนึงอ่ะก็เสียแบบ1,000-2,000 เหรียญในเกมอะไรอย่างนี้แต่คือก็เขาเรียกว่าอะไรถ้าสมมติว่า
อ่าย้อนไปย้อนไปย้อนไป
เราอัพไป100อันใช่ไหมแต่สมมติว่าเราแบบ ไม่เอา50อันที่หลังอ่ะ
อืม
เราจะรีมา50อันอ่ะ ก็หลายตังค์อยู่นะ
ก็หลายตังค์อยู่นะ
ก็ เป็นหลักแสนอยู่นะครับซึ่งตรงนี้ก็เริ่มมีหลายๆคนบ่นมาเหมือนกันแล้วว่าเหมือนแบบเอ้ยพี่มันเยอะนะเป็นแสนเลยนะอะไรเงี้ย
มันใช้เงินเยอะเกินไป ถ้าคนที่เล่นแล้วจะรู้ว่าช่วงต้นเกมจะหาเงินสักพันสักหมื่นเนี่ยยาก
ใช่
มันไม่ง่ายเลยนะ
คือ ว่าปัญหาเนี้ยมันไม่ได้เกิดตอนต้นเกมหรอกเพราะว่า
มันอาจจะ
เราตอนต้นเกมอ่ะคือเหมือนเราอาจจะ
แค่เล่นไปก่อน
เรายังพอ เราเล่นไปก่อนแล้วก็อาจจะมี up นิดๆหน่อยๆแต่คือปัญหาเนี้ยน่าจะเกิดตอนแบบ
อืม
ท้ายเกมแล้ว
late game end game แล้ว
ช่วง end game แล้วเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยสายนี้แม่งไม่ค่อยโดนว่ะอยากจะ
ไม่โดนว่ะอยากลอง re stat
re stat ใหม่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงเนี้ยก็เดี๋ยวเขาก็อาจจะต้องรอดูนะครับว่าทีมงานอ่ะเขาจะมีปรับแก้อะไรตรงนี้ไหม
เพราะมันต้องเจอแน่ๆว่า re มาปุ๊บเฮ้ยยังไม่ดีว่ะงั้นต้อง
ใช่
re ใหม่
รีใหม่
โอ้สาย
ถึงมันจะใช้เงินในเกมที่มันสามารถที่จะหาได้ตลอดแหละแต่ก็คือเหมือนกับแบบถ้าจะรีบ่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งเหมือนทีมงานแบบ
ครับ อืม
Grinding Gear Game อ่ะภาคแรกเขาก็คือออกมาพูดแล้วล่ะว่าเหมือนแบบทำไมเขาถึงไม่มีเป็นแบบระบบรีฟรี
อ่า
หรือว่าอะไรนู่นนี่นั่นนะครับคือเขาก็ออกมาบอกแล้วว่าเหมือนแบบคือเขาอยากให้คนเล่นอ่ะรู้สึกว่า เราตัดสินใจเลือกตัวละครเราไปแล้วเล่นไปแล้วอ่ะเราควรจะอยู่อย่างนั้น
อะไรอ่า อ่า
แบบ feel ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ใจร้ายก็มี item ให้รี
เข้าใจเข้าใจ
แต่ก็ไม่อยากให้รีบ่อยนะเพราะว่าตัวเกมออกแบบมาอย่างนั้นแต่คือว่ามันก็จะเป็น
นึกออกนึกออก
pain point สำหรับผู้เล่นบางคนที่เขาแบบพี่แต่ผมไม่อยากรีอ่ะ
สายแบบสาย hardcore ที่เขาต้องลองทุก skill ทุกช่องทุกอย่างเงี้ยอ่า
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งแต่ถือว่าสะดวกขึ้นไหมถือว่าสะดวกขึ้นมากนะครับในการที่แบบ
เข้าใจได้เข้าใจได้ ครับผม
เราอาจจะรีแค่แบบ
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อย
ย้อนกลับแค่ 2-3 อันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าดี
ครับ
มากๆนะครับผมอันดับต่อไปนะครับที่ผมมองว่าโอเคนะก็คือในเรื่องของการสลับอาวุธนะครับผมคือเกมนี้ก็เหมือนภาคก่อนๆหรือว่าไดโบนะครับก็คือเราจะมันจะมีอาวุธที่สามารถพร้อมใช้เนี่ยคือ2อัน
อืม
ก็คือเราจะสามารถ
ซ้ายขวา
ใช่จะกดใหม่จะเป็นเหมือนแบบ item 1 item 2เลย
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็คือจะกด X สลับ swap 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 ได้เลยนะครับซึ่งเกมนี้ก็คือทำออกมาถือว่าดีนะเพราะว่าสมมุติว่ากูใช้ธนูอยู่ใช่ไหมแล้วยิง skill ธนูคลิกขวายิง skill ธนูธนูยิงคลิกขวายิง skill ธนูอะไรเงี้ยแต่เบอร์2กูอ่ะเป็น skill ของนักเวทที่จะต้องใช้คาถา
อืม อ่า
กลายเป็นว่ากูแค่ใส่คาถาไว้มือ 2 แล้วกูกดเบอร์
อืม
2 ได้เลยโดยที่มันจะเปลี่ยนอาวุธ
อ่า
auto แล้วก็คือแบบไล่ให้เลย
คือกดสองปุ๊บมันจะตีออกไปทันที
มันจะใช่จะตีเป็นเวทที่เราใส่คาถา
ไม่ได้แบบไม่ได้เหมือนแบบต้องกึบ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 เปลี่ยนก่อน
ไม่ คือเราไม่ต้องมานั่งกด X ก่อน
นึกออกนึกออก
กด X เปลี่ยนอาวุธแล้วค่อยกด2
เพราะบางเกมมันจะเป็นเหมือนแบบกึบกึบหยิบอาวุธใหม่ขึ้นมาก่อนกว่าจะยิงได้
ใช่แต่ทีนี้ตรงนี้ใช่ครับแต่คือตรงนี้มันก็จะมีความแบบมี delay นิดหน่อย เพื่อที่ทำให้เหมือนแบบเกมมันแบบมีความสมดุล
อืม สมจริงสมจริง
มีความสมดุลนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอันที่ เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอเคว่ะ
อืม
อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
ส่วนนอกนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของในเกมอ่ะมันจะมีพวกคำศัพท์เฉพาะค่อนข้างเยอะเช่นว่าแบบมี
อืม
projectile มั่งมีเหมือนแบบ นู่นนี่นั่นมั่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในเกมอ่ะก็จะมีคำอธิบายเขียนบอกแหละ
อืม
ยิ่งถ้าเป็นคำสำคัญสำคัญหรือว่าคำที่คิดว่าเป็นคำเฉพาะในเกมเนี้ยเขาจะมีขีดเส้นใต้บอกไว้นะครับแล้วก็เอาเมาส์ไปชี้เนี่ยปุ๊บมันก็จะขึ้นประกอบเลยว่าคำอธิบายว่าแบบคืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ถือว่า
อ่า ก็ช่วยให้ทุกคนเข้าใจมันได้ง่ายขึ้น
ใช่ถือว่าให้เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เกมนี้มีภาษาไทยด้วยลืมไปนะครับ
เฟี้ยว
แล้วก็ส่วนเรื่องแปลของภาษาไทยถามว่าดีไหมก็ถือว่าตรงตามมาตรฐานนะครับไม่ได้แย่แล้ว
ไม่ได้รู้สึกขัดใจฮะ
ไม่ได้รู้สึกขัดใจใช่เลยครับผม อันดับต่อไปนะครับก็คือในส่วนของ Content End Game กันบ้างนะครับบอกเลยว่าเกมนี้
อืม
Content End Game จุกมาก <laughs> จุกโคตรจุกเลยนะครับผมก็สำหรับผู้เล่นนะครับก็คือถ้าจะไปถึง
ครับผม
Content End Game ได้นะครับก็คือจะต้องผ่าน3 act แรกนะครับอย่างที่บอกแล้วก็เป็น New Game Plus ของ3 act แรกก่อน ถึงจะเข้า
อืม
Content End Game ได้ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงประมาณเลเวลประมาณสัก65 นะครับผมก็พอเป็น
อืม
End Game แล้วเนี่ยเรามีอะไรให้เล่นบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ Atlas นะครับผม Atlas ก็คือจะเป็น เหมือนเป็น map แผนที่ให้เราเข้าไป แล้วก็เล่นได้ไม่มีวันจบนะครับไปเพื่อไปฟาร์ม
ครับ
item นู่นนี่นั่นนะครับ แล้วก็ไปถึงด่านสูงต่อไปเรื่อยๆนะครับผม
อืม
ส่วนต่อไปก็คือจะเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็นเหมือน Chaos Chaos จะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าลงดันนี่แหละ10 ดันใช่ไหมแล้วก็ จบดันแรกแล้วมันก็จะให้เลือกมาว่า ให้เลือก debuff
อ่านึกออกนึกออก
ประมาณ debuff เลือกสมมุติว่าไปมีเว1 2 3คุณจะเลือก debuff ไหน
จะบัฟไหนเนี่ยกดดันตัวเองลงไปเพิ่มความยากเข้าไปให้กับตัวละคร
อ่ะ เพิ่มความยากแล้วคือแต่ละด่านเนี่ยก็จะมีด่านไม่เหมือนกันบางด่านเน้นตีมอนเคลียร์มอนให้ไวที่สุดบางด่านคือเป็นเหมือนอุปสรรคเลยมีปืนพ่นไฟมามีเป็นเลเซอร์มาให้หลบอย่างเดียวบางอันก็จะเป็นแบบโน่นนี่นั่นอะไรมาอย่างนี้
อืม อ่าอ่าอ่า
feel ประมาณนี้นะครับแล้วก็เล่นไปให้ถึง10แล้วก็จะได้เป็น item
อืม
ได้เป็น item ได้เป็นอุปกรณ์นู่นนี่นั่นนะครับผม
ครับผม
แล้วก็จะมีเป็นหลักๆอะไรพวกนี้ feel แบบ feel ประมาณนี้อยู่ค่อนข้างเยอะประมาณสัก 3-4 อันได้เลยนะครับผมแต่คือหลักๆแล้วอ่ะก็คือจะตัว
อืม
Atlas นี่แหละ
อ่า
ที่จะต้องใช้เวลาอยู่กับมันเยอะที่สุดนะครับผม
แน่นอนนะครับ
อีกระบบหนึ่งต่อไปที่ถูก improve เข้ามาเหมือนกันนะครับสำหรับในเกมภาคนี้ก็คือ
ระบบเจมนะฮะ
ระบบ gem นะครับซึ่งบอกเลยว่าถือ
หมื่นตึ๊บ
มึนแต่ดีกว่าภาคหนึ่ง ส่วนตัวคือชอบมากกว่าภาคหนึ่ง
ดีกว่าดีกว่าดีกว่า
คือภาคหนึ่งอ่ะ มันจะมีความยุ่งยากตรงที่ว่าเวลาเราใส่ gem เราจะไม่ได้ใส่ติดตัว
อืม
gem ในเกมอ่ะจะใส่ผ่านอาวุธ
นึกออกครับ
ใส่ผ่านอุปกรณ์ก็คือมันจะเป็นอุปกรณ์แล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะมีสล็อต
มีสล็อตให้เรายัดเข้าไป
แล้วก็จะเป็นสล็อตเชื่อมด้วยบางอันแม่งกับเสือกไม่เชื่อมกัน
สล็อตแยกอีก
บางอันอะไรอย่างเงี้ย
skill ไม่ connect บ้างนู่นนี่บ้าง
เสื้อตัวนี้เสือกมีแค่2สล็อตเสื้อตัวนั้นมี1สล็อตอะไรอย่างเงี้ยก็
นึกออกนึกออก
ภาคนี้เขาก็เลยมาแก้ปัญหา pain point ตรงนี้นะครับก็คือไอ้พวก Active Skill ทั้งหมดอะ ใส่ติดตัวเลยแล้วเราก็จะใส่ได้
ใส่ gem
Active Skill ได้แค่5 9 skill
ครับ
นะครับและ แต่ไอเทมติดตัวก็ยังใส่ gem ได้อยู่นะ
สล็อตได้อยู่ทั้งมี gem นี่ครับ
ยังใส่ gem ได้อยู่นะครับก็จะเป็นพวกเหมือนเขาเรียกว่าเป็น support gem
อืม
เป็นเหมือน buff นู่นนี่นั่นก็จะยังใส่ในชุดอุปกรณ์ของเราได้อยู่นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะเราสามารถที่จะโยก
อืม
skill ได้หมายถึงว่า Active Skill นะเราสามารถที่จะเปลี่ยนได้โยกได้เปลี่ยนข้ามสายได้บางทีอย่างที่ผมเล่นอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็นธนู
อืม
แต่ก็จะใช้เป็นของเวทนักเวทด้วย
อืม
เราก็จะเอา
อืม
gem ของนักเวทอ่ะเข้ามาใส่ด้วย เพื่อมาเหมือนแบบ
ครับ
mix and match กันนู่นนี่นั่นอันนี้ก็คือแล้วแต่บิวของแต่ละคนที่เล่นกัน
อืม คือมันเพิ่มความสะดวกและง่ายให้ง่ายมากขึ้นนะครับ
ใช่ ประมาณนั้นเลย
มันจะไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่เวลาเราเปลี่ยนอาวุธเปลี่ยนเซต gem ทุกอย่างมันก็ยังอยู่กับ skill หมด อืม
ถูกต้องนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเกมรีวิวตัวเกมนะ
ครับผม
ซึ่งส่วนตัวแล้วอะชอบมาก
อืม
ซึ่งกลับไปก็คือน่าจะอยู่กันยาวๆต่อนะครับผมมาพูดถึงความคุ้มค่ากันบ้างดีกว่าสรุปสั้นๆเลยนะ
สรุปสั้นๆให้คนดูฟังดีกว่าเพราะว่าแม็กติดมาก
ติดมากตอนนี้ติดมากนะครับ ความคุ้มค่านะครับ บอกเลยว่า 800ตัวต่ำสุดนะ ตัวถูกสุดของตัว Path of Exile Early Access เวอร์ชัน
ของ PC
PC นะครับ ก็คือตัว 800 บาทนะครับผม
อืม
คุ้มไหม ส่วนตัวมองว่าคุ้มนะ
คุ้มมาก
คอนเทนต์ประมาณนี้แล้วเล่นได้อีกยาวมากๆเลยนะครับคือเอาง่ายๆนะ
ครับผม
ถ้าสมมติว่าเล่นแค่ เนื้อเรื่องเลยนะ ไม่รวม end game นะ แค่ Act 1 2 3 แล้วก็ New Game Plus 1 2 3 เหมือนกันนะ
อืม
คิดว่าน่าจะมี 50 ชั่วโมง
โอ้
แค่นี้ก็คือแบบ
คุ้มแล้ว
ใช่นี้ก็ถือว่าเรียกได้ว่าคุ้มแล้ว แล้วเขาไม่ได้แค่เสียแค่ Early Access เสียแค่ 800 แล้วได้แค่ Early Access นะครับผม ตัว Starter Pack นะครับ ตัว 800 บาทนะครับผมก็คือจะได้ 300 เหรียญด้วย
อืมในเกม
300 เหรียญในเกมใช่ครับ 300 เหรียญในเกม ซึ่งเอาไว้ไปช้อปปิ้งได้ เอาไปช้อปปิ้งซึ่งคุ้มค่าที่สุดก็คือซื้อคลัง
อืม
นะครับ ซึ่งในคลังเนี่ยก็คือเราจะสามารถเพิ่ม quality of life ของเราแหละ เราจะแบ่งเป็นสล็อตเลยว่าสล็อตนี้เก็บ gem slot นี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเกมเขาจะทำแบ่งมาให้เลย
อืม ความสะดวกครับเพราะเกมมันเกมเน้นฟาร์ม
ใช่แล้วครับ ใช่เกมเน้นฟาร์มอยู่แล้วนะครับผม ต่อไปตัวแพ็กเกจที่ 2 นะครับผมก็คือ Lord of Occam นะครับผมเป็น Supporter Pack นะครับผมตัวนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1,000 ประมาณ 1,600 นะครับผมก็คือจะได้
อืม
600 เหรียญนะครับแล้วก็จะได้เป็นพวกชุดเซ็ตนะได้เป็นสัตว์เลี้ยงได้เป็นแบบแฟชั่นติดหลังนะครับผมเอฟเฟกต์การวาร์ปต่างๆ อะไรเงี้ยสายแฟชั่น
มาละ
คือเกมเนี้ยเขาทีมผู้พัฒนาคือเขาอะก็บอกมาอยู่แล้วแหละว่าเขาอะเป็นเกมที่ไม่
skin มาละ
pay to win
อืม
เกมนี้เราจะแบบจุดยืนชัดเจนมากเกมนี้ไม่ pay to win
ครับ
นะครับฉะนั้นการเติมเงิน
ได้หล่ออย่างเดียว
สวยงาม
ได้หล่ออย่างเดียว
สวยงามล้วนๆนะครับผมส่วนแพ็คสุดท้ายนะครับเป็นแพ็คที่แพงที่สุดนะครับราคาจะอยู่ที่ประมาณ 2,660 บาทนะครับผมก็คือจะได้ 1,000 เหรียญนะครับแล้วก็ได้ชุดเซตเหมือนกันได้ชุดเซตเหมือนกันแต่ก็คือจะเหมือนได้เบิ้ลขึ้นมา
สองเซต อ่า
ได้เหมือนแบบเป็นชุดเกราะเซต2เซตนะมีแฟชั่น
อืม
2 อันนะครับผม skin อาวุธ 3 อันอะไรแบบ
อ่า
feel ประมาณนี้นะครับ
รอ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 
ใช่สำหรับคนที่ไม่ซีเรียสมากนะครับซื้อแค่ตัว Early Access ตัวถูกสุดก็คุ้มแล้วนะครับ
เออเล่นเล่นก็พอ ครับผม
แต่สำหรับใครที่ว่าเหมือนแบบอยากเล่นตัวเกมเต็มไปเลยดีกว่ารอตัวฟรีอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวคาดว่าน่าจะเป็นช่วงกลางปีหน้า
เป็นต้นไป
เป็นต้นไปซึ่งก็ไม่รู้ว่าเขาจะเลื่อนอีกหรือเปล่าเพราะว่า
ใช่
บอกเลยว่า Path of Exile เนี่ย ขึ้นชื่อเรื่องการเลื่อนมาก
ขึ้นชื่อ ขึ้นชื่อมาก
นะครับก็อาจจะต้องรอดูเขาประกาศครับแต่ก็คือเริ่มมีปล่อย trailer เหมือนอาชีพใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆมาบ้างแล้วเพราะล่าสุดอะเพิ่งเห็นเป็นตัวอาชีพดรูอิดไป
ๆอืม
มีแปลงร่างเป็นหมีเป็น
มีเพิ่มเติมมาให้นะครับก็รอลุ้นกันไป
อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ยัง ใช่แล้วยังมีอีกหลายอาวุธเลยที่ยังไม่ถูกใส่เข้ามานะครับ
ครับผม
เป็นอาวุธใหม่ด้วยก็คืออย่างเป็นอย่างหอกอย่างเงี้ย
อืม
หอกก็คือจะมาภาคนี้ภาคแรกเหมือนกันนะครับก็มารอดูกันว่า mechanic การเล่นของมันหรือว่าอะไรของมันเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้เวลาชีวิตเยอะมากเพราะนอกจากที่เราจะต้องเล่นแล้วเนี่ยเราต้องมาแบบคิดบิวเองด้วย
อืม
คือการในเกมเนี้ยดูบิวที่คนอื่นเขาทำมามันก็โหดแหละแต่การหาบิวตัวเองอะ
เล่นเองลองเองชอบเอ้ยจริงๆเราอาจจะแบบตรงนั้นมันอาจจะโหดแต่เราอาจจะไม่ได้ชอบ
ลองเองโห
skill นั้นก็ได้
ใช่เหมือนเราเล่นไปปุ๊บแล้วก็แบบเอ้ยไอ้
เราก็มี
skill นี้กับไอ้ของนักเวทอันนั้นน่ะ
ถูก คือยังไงเดี๋ยว
มันใช้ได้นี่หว่าอะไรเงี้ย
เพื่อนๆเล่นไปมันก็ต้องมีเหมือนแบบ skill ที่ถูกใจอ่ะเออมันต้องมี skill ที่ถูกใจอ่ะ
ถูกใช่เหมือนแบบ skill นี้มันเข้ามือว่ะอะไรเงี้ยนี่ก็ถือว่าเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับของ
ใช่
Path of Exile จริงๆเลยนะ
ครับผม
ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรีวิว
ครับผม
Path of Exile นะครับผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่ทางเราก็บอกเลยก็
ยินดีแนะนำให้ไปเล่นกันนะครับ
แนะนำให้ไปเล่นนะครับผมว่าสนุกมากจริงๆนะครับผม
อืม ครับผม
ประมาณนี้นะจ๊ะ
ส่วนเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงหรืออยากได้ส่วนไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเราได้นะครับยังไงวันนี้ก่อนจะจากกันไปยังไงอย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆของพวกเราชาวแท็กกันด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมกับแม็กต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ